ทายเจ้าทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาเอาหญ้าค่ะพี่น้องเอาหญ้าอีกแล้วมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาเสียมส่วนๆออกเสีย เพราะว่า จังไดก็สิน้องมาฉีดยาอยู่ค่ะแต่ว่าสิฉีดฉีดตรงกลางนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ ย่านน้องเฮ็ดแบบ บ่ระวังแล้วบัดทีนี้มันมันถูกอัน ผัก ผักไส้เพื่อผู้แล้วก็ ไอ้ ถั่วฝักยาวเฮาย้านมันย้านมันสิขึ้นช้ากว่าเก่าค่ะพี่น้องก็เลยมาเอาออกค่ะอันนี้ผักไส้ก็งามงามพี่น้องสะออนแฮงนี่ นี่ล่ะจ้ะค่อยๆเฮ็ดไปค่ะพี่น้อง ค่อยๆเคลียร์ขึ้นไปค่ะนำคลองสิเพราะว่าย้านน้องอัน ย้านน้องอัน บ่ระวังให้ไงผู้ชายเนาะค่ะ ย้านมันอัน นี่ เฮาก็ถากออก เฮ็ด ออกค่ะ เฮ็ดออกบ่มีเวียกเนาะค่ะพี่น้องค่ะคือเฮ็ดแล้วก็สิไปหยอดผักหยอดผักก็สิหยอดไปมื้อละนิดละหน่อย นี่เด็ดปลิใบอันนี้นำค่ะมึงผักไส้งามงามพี่น้องค่ะ อยู่ฝั่งทางพุ่นจ้ะนี่ เฮ็ดออกคือฝั่งทางนี่ค่ะอันนี้อันนี้แล้วนะคะนี่เห็นบ่ ให้มันเหลือแต่ข้องกลางไว้นะคะพี่น้องข้องกลางนี่ก็น้องก็สิได้ฉีดยาง่ายขึ้นนะคะถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้ไว้นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ละจ้า ทำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องบ่ แล้วมื้อใดก็สร้างมันค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ แล้วแล้วนี้เราก็สิไปเอาอีก ญี่ปุ่นมีอยู่สามเฮานะคะพี่น้อง เฮาบักทั่ว ฝักยาวเฮา เฮ็ดนี่แล้วก็สิอาทิตย์หน้าน่าสิได้ไปพุ่นแล้วค่ะพี่น้องค่ะน้องก็เริ่มมาตะไคร้ มื้อนี้มาฉีดยาเพลี้ยให้แล้วจ้ะ แป้นให้น้องมาฉีดยาเพลี้ยให้แล้ว มื้อนี้ก็สิได้เอาตะไคร้อั่น เอาตะไคร้ลงแล้วจ้ะพี่น้องนี่ หอมกิน หอมกินผักไส้พี่น้องเอ้ย เท้าเขี้ยแล้วเด้อค่ะนี่ อย่างสวยเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่ เอาหญ้าออกจากหลุมให้มันให้เนี่ยให้ผักเข้าน้ำค่ะนี่สวยๆเลยค่ะผักไส้มะระจีนมะระขี้นกนะคะปลูกผสมกันไปเลยค่ะพี่น้องเพราะตอนกานี่ในมัน อยู่น้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้นี่นะคะก็เลย ปลูกไปเลยเดี๋ยวหน่วยมันออกมาค่อย เบิ่งเอาหน่วยมันก็ได้ <laughs> ขี้คร้านแยกไหมพี่น้องเน็ตหลายอย่างหลายแนวมัน ขี้คร้านแยกย่ำหน่วยมันออกมามันก็คนละหน่วยอยู่ดอก นี่แหละค่ะเอาเอาเสียมหน่อยค่ะให้มันโซนๆออกค่ะพี่น้องค่ะบ่ให้มันไกลอัน ผักเฮานะคะพี่น้อง แต่ว่าห้องกลางนี่ก็ จะให้น้องจัดการเนาะ นี่ละจ้าบรรยากาศในเฮานะคะ กำลังงามเลยค่ะผักค่ะพี่น้องโอ้ผักไส้นี่งามคักงามแน่พี่น้องค่ะผักไส้นี่มักในห่มเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกน้อยเดียวเด้ตั้งแต่ย้ายมาหนิงเด้อค่ะผักไส้ตรงนั้นก็เป็นถั่วพูค่ะพี่น้อง เฮาเดิมเราค่ะฝั่งทางนี้ก็สิเป็นถั่วฝักยาวนะคะขึ้นโครงขึ้นเครือแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะถั่วฝักยาวค่ะกำลังแตกใบค่ะ กำลังแตกนี่ใบขึ้นมาค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าเด้ออย่าทำงานต่อกันเด้อค่ะบ๊ายบาย